เอาเลยครับท่านผู้ชมยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ 12 ชั่วโมงใน bloxfruits กันเช่นเคยครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับเพรสติดนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตามและกดถูกใจนะครับเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาอย่างรวดเร็วนั่นเองครับเอาล่ะเราจะมาเริ่มกันที่นี่เลยครับตอนนี้ผมเลเวล604นะครับมาครับสิ่งที่เราต้องทำในคลิปนี้ก็คือเราจะต้องตามหาเลเวลครับจนถึง700นะครับซึ่งเราก็จะได้มีโอกาสมากนะครับที่จะไปจากโลกนี้นั่นเองก็คือโลก1นะครับเราจะเข้าสู่โลก2นั่นแหละคือประเด็นของเรามาเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชมอันดับแรกครับเราต้องกลับไปนี่เห็นไหมครับนู่นเกาะลอยฟ้าครับสังเกตว่าเกาะลอยบนท้องฟ้าเนี่ยมันจะมีออกเป็นแยกเป็นออกเป็น3ส่วนเลยนะครับท่านผู้ชมทีนี้เราจะไปยังไงใช่ไหมเนี่ยผมได้วิธีไปแล้วฮะผลแสงนี้ดีประเด็นที่หนึ่งของผลแสงนี่คือดีมากเลยครับ skill F เราสามารถที่จะไปขึ้นไปหา god ได้เลยนะนู่นตรงนู้นเลยครับไปพร้อมแล้วไปเลยครับดูท่านผู้ชม อันนี้คือผมจะไม่ตัดนะครับผมจะพูดไปด้วยแล้วก็บรรยายไปแบบนี้ด้วยเลยนะครับก็คือเราจะไปถึงที่หมายกันโดยอีกไม่ช้านะครับก็เลยยังไงล่ะช้าไหมก็เร็วกว่าที่เราจะไปปีนไต่ๆขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมก็นี่แหละเดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นว่ามันสามารถขึ้นไปได้ครับไอ้เกาะบนสุดเนี่ยก็คือเราแทนที่เราจะไป teleport ใช่ไหม teleport กระโดดเข้าก้อนเมฆแล้วก็ผ่านประตูไปแต่ไม่ต้องเลยครับท่านผู้ชมเราสามารถที่จะกระโดดไปแบบนี้ได้เลยครับ ดูนะครับฟังเพลงไปเพลินๆก่อนแล้วกัน เนี่ยถึงแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดแห่งผลแสงครับเนี่ย ถึงบนสุดเลยครับแล้วเราสามารถที่จะโดดลงไปได้ด้วยครับเนี่ยดูนะเดี๋ยวผมจะแดดลงไปแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยถึงแล้วแหละเอาโยนไปอุ้ยอุ้ยเกือบพลาดเนี่ยเห็นไหมมาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่ของจริงรับ quest ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะไปรับ quest ให้ดูครับรับ quest ครับเอานี่เรียกกันรอยัลโซโยนะครับหรือว่านี่ทหารอัครองครักษ์นะอะไรประมาณนั้นแหละมาไปฟาร์มครับโอเคเดี๋ยวผมอนุญาตฟาร์มก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตัดภาพมาที่เราทำ quest ต่อไปครับจริงๆแล้วเกาะลอยฟ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นเกาะสุดท้ายครับจะมีเกาะ Fountain Town ครับก็คือเมืองน้ำพุครับซึ่งจะเป็นเมืองสุดท้ายที่เราจะต้องฟาร์มให้ถึงเลเวล700ได้นั่นเองครับ quest นั้นอยู่ตรงนั้นนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมข้างหน้าก็คือแน่นอนครับเอเนลแต่ว่าผมจะทำอันนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่เลยครับเราจะมาไล่นะครับนี่เก็บ mastery ของ Dash Step ครับเพราะว่า Dash Step นี้นะครับเราจะมี4 skill ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราเก็บ Dash Step เมื่อเราเก็บ Dash Step เสร็จนะครับเราก็นี่เลยครับจะมาทำ combo กันนะฮะท่านผู้ชมนี่แหละโอเคนะฮะเดี๋ยวเราขอยัดก่อนละกัน mastery แสนยากเย็นโอ้โห นะจานสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมน่าจะสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยครับรัวเลย mastery โอ้โหพุ่ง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 โอ้โหได้มาทั้งหมดเท่าไหร่49มันก็ไม่พุ่งเท่าไหร่นะเอ้ยพุ่งพุ่งอยู่49เกือบ45โอ้โหมาแล้วครับนี่มาแล้วครับ Dash Step ใหม่นะครับแต่ว่าต้องเปิดฮาคีไม่งั้นสู้เขาไม่ได้จริง เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงเลเวล645แล้วครับซึ่งเราก็จะไปเกาะต่อไปนั่นคือเกาะน้ำพุนั่นเองครับท่านผู้ชมโอเคไปกันเลยครับเดี๋ยวเราลงไปทางง่ายๆดีกว่านะครับเอาละครับท่านผู้ชมภารกิจจมเรือโจรสลัดครับ เรียบร้อย <laughs> เอาละครับเราก็เดินทางมาถึงเกาะสุดท้ายของเราแล้วนะครับก็คือว่าอย่างไกลอะครับท่านผู้ชมบอกไปเลยครับเนี่ยต่างกันมากครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็มาถึงจนได้นะฮะเราจะไปอยู่โอ้ย มีหีบด้วยนี่ครับเราอยู่บนน้ำพุเหนือสุดเลยนะครับก็เมืองใหญ่น่าดูนะครับเพราะว่าเป็นเมืองสุดท้ายด้วยแต่ว่ามันไม่ท้ายสุดหรอกครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปรับ quest เราก็ลองทำเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเมื่อเรามาเทียบท่าที่เกาะนะครับเราก็เดินทางมาทางนี้เลยครับขึ้นบันไดมาตรงนี้นะครับนี่ก็จะมีกับจุดนี่เลยครับรับ quest นะก็เป็นนี่เลยครับเอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรารับ quest กันเรียบร้อยนะฮะเราก็จะออกมาเจอกับนี่เลยเจ้าตัวนี้ฮะเขาเรียกชื่อนี่ Pirate Galley นะครับก็คือหมู่โจรสลัดน่าจะเป็นเมืองสุดท้ายแล้วนะครับนี่คือเมืองสุดท้ายนะครับก็เป็นเมืองน้ำพุนะครับกว้างใหญ่ไพศาลหมู่โจรสลัดนะครับก็คือ1ใน3ของโจรสลัดในหมอกนี้นะครับก็แข็งแกร่งพอสมควรนะหลังจากที่เราสู้เสร็จนะครับหรือว่าทำ quest ตรงนี้เสร็จเราจะไปเจอกับบอสอีกตัวหนึ่งนะฮะเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่มีโลเกียมานะโอ้โหยากมากเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเลเวลไม่สูงนะครับโอ้โหยังไงก็ไม่รอดครับท่านผู้ชม นี่จัดไปเลยแล้วกันครับแล้วเราก็มาถึง651เลเวลแล้วครับ มาต่อเดี๋ยวเราจะไปรับ quest นะครับแล้วก็น่าจะเป็นต่อไปน่าจะเป็นกัปตันแกลลี่นะครับซึ่งกัปตันแกลลี่นี้ก็จะโหดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมดูจากลักษณะนี้ครับความต้องการของ650ครับเดี๋ยวเราจะบินไปครับตรงข้ามกันเลยนะครับซึ่งก็ไกลอยู่นะฮะ เนี่ยอ๋อชวนเนี่ยครับ โหดเหมือนกันครับดูฟันทีเดียว ทำ damage เท่าไหร่อ่ะโอ้โหทีละ350เลยครับท่านผู้ชมดูสิ นั่นแหละเนี่ยโหดร้ายไหมล่ะครับท่านผู้ชม ใช่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นเกาะสุดท้ายแล้วเลเวลแต่ละคนไม่ธรรมดาดูเลเวลครับ600อุ้ย พลาดครับเลเวล660อะครับ650ฮะท่านผู้ชมตายนะครับเราต้องนูน ตรงข้ามกันเลยครับเราต้องเสียเวลาไปอะครับบินขึ้นไปตรงข้ามอย่างนี้เลยเนาะดู เนี่ยครับท่านผู้ชม เราจะต้องเสียเวลาตรงข้ามนี้มาเลยครับทางที่ดีก็คือเอาไว้แบบเป็นประสบการณ์แล้วกันครับก็คือฟาร์มเสร็จก็กลับไปฟาร์ม pirate เหมือนเดิมดีกว่านะครับก็จะง่ายกว่าการที่เราจะมาฟาร์ม กัปตันนะครับซึ่งมันยากมากๆนะครับแล้วก็ quest ต้องทำให้ถึงกับ9ตัวด้วยนั่นแหละก็โอเคเราขออนุญาตฟาร์มต่อเลยแล้วกันนะครับเอาครับแล้วเราก็จะมาถึงกัปตันตัวสุดท้ายกัปตันเกลลี่ตัวสุดท้ายนะครับซึ่งก่อนที่ผมจะกลับไปฟาร์ม อะไรล่ะ pirate เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมหรือว่าโจรสลัดเหมือนเดิมครับอ่ะขอโชว์หน่อยแล้วกันนี่มาเลยครับอย่าเผลออย่าเผลอดูเขาจะใช้ skill ดาบได้ครับเนี่ยอันนี้คมมากเลยครับต้องหลบดีๆครับไม่นั้นโอ้โหแย่มากเลยเราจะแย่เอานะครับเนี่ยเราก็อาศัย skill อย่างเงี้ยอยู่ระยะห่างไกลหน่อยเห็นไหม นี่ก็จบไปนะครับสำหรับการล่าของกัปตันแกลลี่ครับเราจะไปหาโจรสลัดดีกว่านะครับโจรสลัดแกลลี่ไอ้เจ้าตัวนี้นี่เลยครับซึ่งเราฟาร์มได้ง่ายแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับเพราะว่าเราป้องกันได้แล้วนั่นเองนะครับหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จตรงนี้เสร็จไปเรียบร้อยครับเมื่อเราเลเวลสูงขึ้นเราก็จะไปเจอกับบอสตัวสุดท้ายของเกาะโลกที่ 1 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมและแล้วเราก็มาถึง quest สุดท้ายนะครับของเกาะที่1นะครับนั่นก็คือเราจะไปสู้กับไซบล็อกครับหรือว่าที่มี น่าจะเป็นตัวของถ้าตามเรื่องนะครับน่าจะเป็นตัวของแฟรงกี้นะครับนี่ครับรับไปเลยครับ675เลเวลนะครับก็คือนี่เลยครับโอ้โหรับ Experience นะครับหรือค่าประสบการณ์2ล้านเลยนะเอ้ยไม่ใช่2ล้าน10ล้านนะท่านผู้ชมโอเคแล้วทีนี้เราจะไปหาเขาอยู่ที่ไหนครับนี่ครับตรงไปครับมันจะมีหมู่บ้านตรงนี้นะเลี้ยวซ้ายมาครับนี่ทางหันซ้ายมาแล้วก็ fast right ไปอย่างนี้เลยครับ right ซ้ายมาครับก็จะลงมาตรงนี้เราก็จะฟลิป ลงตรงนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้ครับเป็นไงนี่ ทักทายเขาด้วยการใส่ก่อนได้เปรียบเหมือนเดิมครับเรา <laughs> โอ้โหแทบไม่กระดิกเลยครับท่านผู้ชมการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บเจอสวนกลับมาเลือดเกือบหมดหลอดเนาะนูนแล้วเขาอยู่นู่นเอาละครับท่านผู้ชมเราเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราจะลงไปไฟต่อเลยแล้วกันนะครับ มาเลย มา อ้าว นายนิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้นะไซบอร์กแฟรงกี้มาแล้วเว้ยโอ้โหเฮ้ยมาดูกันครับว่าเราจะจบ กี่ตัวครับกี่ตัวโอ้โหเราถ้าเป็นเองขึ้นเป็นนั่นนั่นโอ้โห ขึ้นไปอย่างโหดเลยวะโอ้โห ไฟโลกันมันคืออะไร rocket แล้วนะ rocket fire เหรอนี่เจอแสงไปซะ นายจะทำอะไรอ่ะ อุ้ย เอ้ยนายทำบ้าอะไรของนายนั้น โอ้โห แรงมากครับแหมเมื่อกี้อย่างน่าเกลียดเลยนะไอ้ไซบอร์กแฟรงกี้ มาเลย นี่มา <laughs> ดูกันบ้างดูกันบ้างท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวอย่าทำอะไรน่าเกลียดอย่างนั้นไม่เข้าใกล้อันตรายมากเลยนี่ใส่รัวใส่รัว ฉันไม่ให้นายทำอะไรได้หรอก อีกแล้วอ่ะโอ้ยกดผิดกดผิด โอ้เราสังเกตตรงนี้ได้โอ้โห มาใหม่แฟรงกี้นี่ใส่บอกไอ้ใส่บอกไอ้ใส่บอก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 แกทำอะไรอีมันตลอดเลยอะไร น่าเกลียดน่าเกลียด ยี่ไม่ปล่อยให้ใช้ skill นั้นอ๋อยิงปืนอัดอากาศเหรอนั่นน่ะโอ้โห เราต้องระวังแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยระวังปืนอัดอากาศเฮ้ยมันมาทางนั้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะหลอนรถก็ยังไม่สู้ปืนอัดอากาศปืนอากาศอากาศยากมากเลย แต่เบื่อ skill นี้มันเหลือเกินเลย ดีนะหลบทันไอ้นี่นายใช้ skill ได้น่าขยะแขยงอีกแล้วอ่ะ เครื่องฮาคิเครื่องฮาคิเครื่องฮาคิ นี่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  ยัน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 อุ้ยยันไม่ตอบเฮ้ยโอเคแล้วท่านผู้ชมผมจะไม่เกิน7นะครับผมจะไม่เกิน7นี่รอบที่6แล้ว เลฟไอ้ซาเลฟไอ้ซา <laughs> เป็นอย่างไรกันบ้างครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการล่าบอสนะครับตัวสุดท้ายของเกาะที่1หรือว่าโลกที่1ของเรานั่นเองครับก็แน่นอนครับ12ชั่วโมงในbloxfruitsคลิปหน้าเราจะไปโลกที่2กันอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ